ระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD ของสหรัฐนั้นว่ากันว่าเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลกในปัจจุบันนะครับโดยในช่วงกลางปีที่แล้วครับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฐานทัพของสหรัฐตั้งอยู่ได้ทำข้อตกลงกับอเมริกาครับในการรับเอาระบบป้องกันขีปนาวุธนี้มาตั้งอยู่โดยคาดว่าจะเริ่มใช้อย่างสมบูรณ์ได้ภายในปีนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับล่าสุดในวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่เกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธสี่ลูกสามลูกตกไปในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของทะเลญี่ปุ่นในวันเดียวกันนั่นเองครับชิ้นส่วนแรกของระบบป้องกันขีปนาวุธนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเกาหลีใต้แล้วครับสำหรับการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธนี้คาดว่าจะตั้งอยู่ในบริเวณภาคใต้ของประเทศเกาหลีใต้นะครับนั่นคือที่เมืองซองจูบริเวณจังหวัดคยองซังเหนือครับก็ถือว่าห่างจากเขตของเกาหลีเหนือพอสมควรกรุงโซลเนี่ยห่างจากเกาหลีเหนือแค่ประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าระบบนี้จะไปตั้งอยู่บริเวณภาคใต้ขณะเดียวกันพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับระบบป้องกันขีปนาวุธนี้ให้ดียิ่งขึ้นกันหน่อยนะครับคำว่า THAAD นี้ย่อมาจาก Terminal High Altitude Area Defense หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยครับก็แปลว่าระบบป้องกันขีปนาวุธในบรรยากาศชั้นสูงความสามารถของระบบนี้ก็คือสามารถป้องกันขีปนาวุธของศัตรูที่ยิงมาในพิสัยใกล้และพิสัยกลางได้นะครับ โดยระบบนี้ครับพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin มีการพัฒนากันมานับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ยุคนั้นครับสหรัฐเข้าไปก่อสงครามอ่าวเปอร์เซียเพราะฉะนั้นครับก็เลยต้องการคิดค้นระบบป้องกันขีปนาวุธขึ้นมาเพื่อรับมือกับขีปนาวุธสกัดที่อิรักนั้นซื้อมาจากรัสเซียแล้วก็ใช้ยิงตอบโต้กับสหรัฐจนกระทั่งมีการพัฒนามาเรื่อยๆครับและเสร็จสมบูรณ์มีการเริ่มการใช้งานครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำหรับระบบนี้ครับมีระยะทำการ สองร้อย กิโลเมตรซึ่งถือว่าไกลพอสมควรแต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือความสูงครับสามารถยิงขึ้นไปไปชนกับมิสไซล์กับขีปนาวุธของศัตรูเนี่ยได้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจากพื้นโลกนั่นก็คือเหนือชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปอีกนะครับนอกจากนี้ครับความเร็ว สองพันแปดร้อย เมตรต่อวินาทีหรือว่า หนึ่งหมื่นแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและใช้ระบบเรดาร์ X-band รุ่น เอ เอ็น ที พี วาย สอง นะครับสิ่งที่ประเทศจีนซึ่งมีอาณาเขตติดกับเกาหลีเหนืออยู่แบบนี้เนี่ยนะครับกลัวระบบนี้มากบอกว่าระบบ THAAD นี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของจีนเนื่องจากระบบเรดาร์นี่แหละครับว่ากันว่ามีพิสัยสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ไกลถึง สามพัน กิโลเมตรเพราะฉะนั้นจากจุดที่ตั้งตรงนี้ไม่ได้แค่เกาหลีเหนือครับเรดาร์สามารถมีพิกัดสามารถตรวจจับไกลไปได้ถึงเขตของจีนที่ติดกับเกาหลีเหนือด้วยนอกจากนี้ครับถ้าจะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆถึงการทำงานของระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD นี้ ก่อนอื่นต้องบอกครับว่าระบบนี้มีส่วนประกอบหลักๆสามส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกก็คือรถบรรทุกหนึ่งกองของรถบรรทุกที่บรรทุกขีปนาวุธในการป้องกันเนี่ยนะครับมีทั้งหมดหกคันด้วยกันหนึ่งคันบรรจุขีปนาวุธได้แปดลูกครับในการยิงทั้งหมดหกคันแปดคูณหกก็เท่ากับสี่สิบแปดลูกนี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่สองก็คือรถที่บรรจุ อุปกรณ์ที่เอาไว้ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ครับส่วนที่สามก็คือรถคันนี้ครับเป็นรถที่เอาไว้ควบคุมการยิงแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการที่อยู่ไกลออกไปเพื่อที่จะได้สั่งว่าควรจะยิงเมื่อไหร่เวลาไหนนะครับทีนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อศัตรูยิงขีปนาวุธขึ้นมานะครับรถที่เอาไว้ตรวจจับสัญญาณเรดาร์เนี่ยก็จะตรวจจับขีปนาวุธของศัตรูที่ยิงขึ้นไปก็เกือบถึงจุดสูงสุดของการยิงแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น mid course phase จากนั้น ศูนย์สั่งการครับก็จะติดต่อกับศูนย์บัญชาการว่าให้ยิงขีปนาวุธสกัดไปได้เมื่อไหร่จนกระทั่งเนี่ยแหละครับเฟสนี้ก็คือเฟสที่เรียกว่า terminal phase ก็คือเกือบที่จะตกลงมาถึงจุดเป้าหมายแล้วระบบขีปนาวุธสกัดเนี่ยก็จะยิงไปแล้วก็ชนกันตรงจุดนั้นที่ผ่านมาตั้งแต่มีการเริ่มเอามาใช้งานเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับก็มีการเอาไปประจำการกันแล้วสามจุดด้วยกัน ของอเมริกานะครับก็คือมีการเอาไปประจำการบริเวณที่รัฐฮาวายอีกจุดหนึ่งก็คือที่เกาะกวมครับอยู่ใกล้ๆกับฟิลิปปินส์แต่ว่าเกาะกวมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอาณาเขตของสหรัฐอยู่แต่ว่าอีกหนึ่งประเทศครับเป็นประเทศแรกของโลกที่สั่งซื้อระบบนี้มาใช้นั่นก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในตะวันออกกลางครับสั่งซื้อระบบนี้มาใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ใช่ว่าการเอาระบบนี้มาติดตั้งเนี่ยจะมีคนเห็นด้วยทุกคนนะครับเพราะว่าในเกาหลีใต้ก็มีการประท้วงกันเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่อยู่บริเวณโดยรอบเขตที่มีการเอาระบบ THAAD เนี่ยไปติดตั้งนั่นก็คือสนามกอล์ฟของบริษัทลอตเต้นะครับทีนี้คนเนี่ยเขาห่วงอะไรคนเขาห่วงกันว่า จะได้รับผลกระทบครับเพราะว่าเมื่อมีระบบป้องกันขีปนาวุธนี้ไปติดตั้งไว้ก็อาจจะตกเป็นเป้าโจมตีได้หรือไม่ระบบเรดาร์ระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับหรือไม่ก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแถวนั้น ไม่เห็นด้วยกันถึงขนาดที่ว่าโกนหัวประท้วงกันในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับที่ประเทศจีนก็เริ่มมีการบอยคอตต่อต้านกระแสนี้แล้วเหมือนกันอย่างเช่นนี่คือห้างลอตเต้นะครับห้างสรรพสินค้าของเกาหลีใต้ที่ไปเปิดที่ประเทศจีนมีนับร้อยสาขาครับแต่ว่ามีมากกว่าสามสิบสาขาที่ตอนนี้ถูกปิดชั่วคราวโดยจีนอ้างว่าละเมิดกฎด้านความปลอดภัยในการป้องกันอัคคีภัยแต่ก็เป็นแค่ฉากหน้าเท่านั้นครับเพราะว่าจริงๆเป็นการตอบโต้การติดตั้งระบบ THAAD ของเกาหลีใต้มากกว่าขณะเดียวกันในแง่ของประชาชนตอนนี้ก็เริ่มมีการบอยคอตครับไม่ยอมไปเที่ยวเกาหลีใต้กันแล้ว ท่านผู้ชมครับตอนนี้ปัญหาใหญ่ก็คือระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD นี้ยังไม่เคยนำมาใช้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกาหลีเหนือโจมตีเกาหลีใต้จริงๆตอนนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าจะสามารถป้องกันขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือได้ดีแค่ไหนและรับได้จำนวนกี่ลูกครับ